สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ข่อยยายแอ๋วหัวเถิก พามันเลาะโคกตากแดดร้อนๆแห้งๆจ้านี่ ข่อยสิมาจอบหาเห็ดหนังไก่เบิ่งเห็ดหนังไก่ดอกน้อยๆที่ข่อยได้จงเพิ่นไว้ละจ้า ข่อยก็มายืนอยู่หม้องหน้าซ้ายหนึ่งข้างหน้าซ้ายหนึ่งนี่ละจ้าซ้ายนี่ข่อยก็เคยเก็บลงคลิปไปแล้ว นี่จ้า ข่อยจงดอกน้อยเพิ่นไว้ขี้ดินก็ซุ่มอยู่ดอกพี่น้องขี้ดินซุ่มอยู่แต่ว่าคือว่าแล้วเนาะค่ะเพิ่นบ่ได้น้ำฝนเพิ่นก็ใหญ่ซ่าคือเก่าเห็ดก็ได้พุ่นน่ะ ใหญ่ๆพอเก็บอยู่บัดนี้มาเก็บนำกันกับยายแอ๋วเลยจ้า พี่น้องข่อยเอากระตาหน่วยน้อยมาได้อมื้อนี้ ข่อยคิดว่าข่อยสิบ่ได้เฮ็ดหลายดอก คือสิบ่ได้เก็บหลายข่อยว่าเพิ่นสิ บ่ทันได้ใหญ่หลายนะจ้าข่อยเลยเอาหน่วยน้อยมาบัดนี้ข่อยย่างมาพ้อเห็ดเผิ้งอันเห็ดเผิ้งเหลืองดอกหนึ่งมังหันข่อยบ่ได้ถ่ายข่อยเลยตัดเอาแต่หัวเพิ่นเอาได้แต่หัวจ้า ยามใดฝนสิตกอีกน้อนี่เนาะ แล้วเบิ่งแหน่จ้าแห้งโคลอเบาแว่นแว่น ถ้ามันไปขายนี่ <laughs> ขาดทุน <laughs> เพราะว่าเพิ่นเบาไหมจ้า ถ้าได้ใหญ่เต็มที่แฮ่งแต่สิงามนี่ โอ๊ยลืมลืมเลี้ยงลืมเลี้ยงไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย <laughs> สั่งแต่เพิ่นพลอยล่ะพี่น้องเฮ็ดอันนี้ซุนน้อยเดียวก็แตกก็หักเด้อจ้ะ คันน้อยหลายก็สิจงไว้อีกคือเก่าล่ะจ้าห่าเที่ยมีฝนมา ลางเที่ยอยู่บ้านบ่ตกอยู่ป่าอาจสิรินๆพอได้ <laughs> พอได้หดเห็ดค่ะ <laughs> คิดว่า ดอกน้อยก็มีเห็นบ่จ้ะ ข่อยว่าคันฝนมาสิได้ใหญ่อยู่เดะนี่ อืมขาใหญ่ใหญ่พี่น้องแล้วเบิ่ง ขาใหญ่แต่ว่าแห้งค่ะ อี เทวดาคือเฮ็ดบาปข่อยแท้น้อคือบ่เหี่ยวลงมาแห้งๆแหน่ เหี่ยวซุมื้อรถยามมื้อคืนนั่นจะเหี่ยวยามกลางเว็น <laughs> อีหยังอีหยังก็โทษเทวดา <laughs> อ๋อขอตัดแบบนี้ขอดึงขึ้นมาตัดแบบนี้จ้ะ อันเจียมันค้าหญ้าเด้อพี่น้อง เอามีดตัดก็ยาก ดึงเอาเดี๋ยวนั้นมันค่อยถมไว้ เดี๋ยวจึงถมเชื้อถมหูเพิ่นไว้จ้า อืมก็เบาคักเบาเนี่ยอีหลีเลยนี่ คันส่งไปให้หมู่ ดีอย่างหนึ่งบ่หนัก บ่ได้เสียค่าส่งแพงเด้อค่ะนี่ <laughs> ปกติข้อยก็ สิพึ่งไว้จักหน่อยแหละว่าจั่งค่อยจั่งค่อยส่งเพราะว่าเห็ดอันนี้เพิ่นบ่ค่อยสิเน่า เพิ่นบ่เน่าดอกพี่น้องบ่เน่าง่ายดอกข้อยก็บ่ฮู้คือกันข้อย ข้อยบ่ทันได้เคยเห็นเพิ่นเน่าข้อยเลยข้อยก็เลยว่า ขนาดข้อยบ่ได้แช่ตู้เย็นก็ยังอั่น ก็ยังบ่เป็นหยังเลยจ้ะหนอนก็บ่มี อยู่ได้หลายมื้อขนาดนี้ อันนี้สิบ่ทันได้เอาจ้ะสิเอาดอกใหญ่ๆเพิ่น สีใหญ่จักหน่อย อาเจีย ฝนตกเพิ่นสิได้ใหญ่ขึ้นมาอีก โอ้แตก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 อีกแล้ว ซ้ำเจ้าของเด้ มาเก็บเห็ดแตกนี่ เอาขึ้นเถอะก็ดอกทอกันอยู่เอาซะเพียงละพี่น้อง โอ้ย โทษเด้อจ้าพี่น้องข่อยต่ำตะขากล้องข่อยเด้อนี่ยามใดก็ได้โอ้แตกอีกแล้ว เสียดาย โอ้ยก็ฮู้จักระวังนะแม่ใหญ่ เอากันหน้าดอกเนี่ย เอาดอกเดียวเท่านี้ละเหลือไว้สองสามดอกนะ เอามาเอาซุปในป่าหญ้านี่บาดนี่ ขนาดว่าระวังอยู่ก็ยังหักก็ยังแตก โอ้นี่ขาใหญ่ครับ โอ้พุ่นน่ะพี่น้องแล้วเบิ่งเบิ่งขาเพิ่น อืม ตำหักบ่ บ่ทันได้หักบ่ทันได้หักดอกน้อยอยู่ได้อยู่บ่ทันได้หักจ้ะ อืมเบิ่ง ต้นเห็ด แหว่งไปทั่วข่อยสิเอาแต่ดอกนี้ดอกพี่น้องอันเนี้ย หม้องนี้นั่น หมู่นั้นจ่งไว้เพิ่นใหญ่ แก่ก็สร้างเพิ่นอย่าล้มเด้อกล้องอย่าล้มเด้อ นึงหันสิงวยนะ อ๋อเสียราคามันก็ได้เออได้แล้ว แห้งๆสิบ่ได้ทำความสะอาดยากเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพิ่นบ่สกปรกเด้อค่ะนี่โอ้ยข่อยพ้อเขียดอีโม่ ตัวหนึ่งมื้อหั้นพี่น้องใหญ่เติบละ ข่อยว่าสิจับไป ปล่อยไว้สระอัน ธรรมชาติสระโอ๊ยสระบ่อน้อยพวกข่อย <laughs> บ่อบ่อธรรมชาติอยู่หลังบ้านอยู่ในสวนหลังบ้านอันข่อยคาแต่ข่อยคาแต่คุมจับเขียดอีโม่ อัน กล้องข่อยโทรศัพท์ข่อยล้มใส่เห็ดแตกแตกเบิด <laughs> ไปเอามาก็เลยบ่ได้เอาเพิ่นดอกสร้างโตะซัวสิเมียบ้านย้านตายมันบ่มีแนวใส่ เดี๋ยวโตนซะเขียดอีโม่ก็ได้ ปีกายนี่ข่อยจับไปตั้งมาสองสามตัว สงสัยบ่รอดยามหนาวคือใดบ่เห็นจักเที่ย หนาวหลายแล้วเพิ่นตายคือใดบุพี่น้อง ที่จับไปปีกายนี่แหม มีอยู่ปีหนึ่งเขียดอีโม่น้อยกบน้อยหลายหลายอยู่ในอั่น บ่อน้อยบ่ออั่นธรรมชาติหลังบ้าน เดี๋ยวนี้หายากพี่น้อง บ่ฮู้ว่าอั่น เพิ่นพากันไปไสเบิดนะ หาบ่เห็นเลย บ่มีจักโตแต่ก่อนนั่น อั่นไข่แล้วก็เป็นฮวกอยู่ในบ่อนั่นล่ะบ่อน้อยน่ะ เห็ดแต่ดำ ดอกน้อยที่ข่อยจ่งไว้แห้งตายเบิดพี่น้องแต่ว่ามีอยู่คุ้มหนึ่งข่อยปกไว้ยังอยู่ข่อยยังสิบ่ทันได้เก็บจ้ะ โอ้เหี้ย หลุดมือ เอาข่อยมันปาดขาดแล้วมันสิตำขาโทรศัพท์ล้ม อันนี้สิเก็บให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะนี่สองดอกนี่ บ่ได้ตัดขาเด้อค่ะ บ่ได้ตัดให้เบิ่งนะตัดอยู่แต่บ่ได้ตัดให้เบิ่งโอ้ยข่อยจะแม่นอยากให้พี่น้องเลยอื้อเบิ่งขี้เข็บหน่อย อัน เห็ดแต่ขาเหลืองข่อยเคยถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่ง แล้วก็มีความหวังว่าสิได้เก็บเพิ่นหลายๆ ตายเบิด พี่น้องแต่ดำมีแต่ดำกลุ่มหนึ่ง ข่อยจงไว้ พอเก็บแล้วข่อยแฮงบ่เก็บข่อยว่า ทำใจบ่เด้ บัดไปเบิ่งแล้วข่อยก็ทำใจบ่ได้คือเก่าตายเบิดคือกันจ้า ถมกัน ขนาดเห็ดหนังไก่เห็ดเม่นเนี่ยจ้าทนทนก็ยังแห้งเนาะ ทนบ่ไหวแล้วมันร้อนหลายก็ได้ ขาดน้ำ ขาดความชื้น ที่ให้เบิ่งจ้ะพี่น้องแล้วเบิ่ง ที่จริงเพิ่นเป็นตาสีนวลอุบหุบกว่านี้บัดนี้ แห้งเนาะพุ่นน่ะ โอ้ขาบักใหญ่เลยพี่น้องเอาฮอดกาบไม้ขึ้นมา นี่ไงพอเอาไปพอเอาแล้วค่ะนี่ คำเบิ่งก็ฮู้ อันนี้เด้อสนะอันนี้ก็เอา นั่นจงไว้ซะ พี่น้องแล้วเบิ่ง มันเป็นตาฮ้องไห้อีหลีเด้อจ้ะ เห็ดแต่ขาเหลืองข่อยดีแต่มีความหวัง พุ่นน่ะ เก็บเอาเร็วๆนี่ โอ๊ยโอ๊ยลืมให้เบิ่งลืมให้เบิ่งให้เบิ่งแต่เขียนเจ้าของเขียนงามนี่ อ่ะ เอ้ยนี่เขาก็สิเก็บเอาเด้อจ้ะเนี่ย เอาไปหมกแล้วข่อย ไปทอดใส่ไข่ <laughs> ข่อยมาพ้อเห็ดถ่าน งามๆอยู่สี่ห้าดอกสามสี่ดอกค่ะนี่ บ่ฮอดห้าดอก ข่อยสิเก็บเอากันนะพี่น้องมีหนอนบ่เนี่ย โอ้ยแมงแมงแล้วแมงแล้วเอาบ่ได้แล้วเบิ่งดิ้นนอกแนกนอกแนกอยู่ ซะเบิ่งอันนี้ อันนี้บ่มีหนอนจะเอา ข่อยได้ยินนั่นเพิ่นว่าแกงแซ่บข่อยบ่ทันได้เคยแกงจักเที่ยข่อยมีแต่นึ่งซื่อพี่น้องนี่ ข่อยว่าอิ่มแล้วข่อยว่าสิบ่เก็บเพิ่นอีก อันนี้เห็นหมู่นี่งามแหมโอ้ยได้เท่านี้ได้สองสามดอกนู้นเนี่ย เอ้อเอาอันนี้ก็เอาซั่น ข่อยสิได้เก็บบ่ตัดขาให้เบิ่งอีกแล้วจ้ะนี่ อย่าว่ากันเด้อค่ะตัดให้เบิ่งแหน่บ่ตัดให้เบิ่งแหน่เนาะจ้ะเนาะ หูหูหยัง หูกบติ งูงูหูงูงูงูว่าซั่น จ้ะเดี๋ยวตัดขากันจ้ะ นี่ก็สายหนึ่งค่ะ ข่อยเคยเก็บเพิ่นประจำสายนี่ เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งบ่ทันได้ใหญ่ดีดอกค่ะแต่ว่าก็พอเอาแล้วข่อยก็สิเก็บเอาอยู่จ้ะนี่ งามบ่จ้ะพี่น้องที่จริงสายยาวอยู่เด้อจ้ะพุ่นไปฮอดพุ่นข่อยเหลียวเห็นใหญ่ๆก็มีน้อยๆก็มีจ้ะจั่งค่อยนำเก็บนะจ้ะเนาะ เรียกเก็บเอาดอกสีใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องดอกน้อยก็จงไว้คือเก่าล่ะค่ะ นี่จ้ะ เอาอืมได้ใหญ่บ่น้อทรงปาดถึกดอกน้อยแต่บ่งั้น <laughs> แต่ว่าตายยากอยู่ดอกจ้านี่เฮ็ดอันนี้ ขนาดเหลือแต่ขาก็ยังป่งขึ้นมาแหม เอาขาอยู่หม้องใด เอาแต่ดอกนี้เด้อจ้าหม้องนี้บ่เอาอีกแล้ว จงไว้ โอ้หัก โอ้เสียดายเด้ โอ้ บ่สร้างอีกแล้วบ่สร้างอีกแล้ว โอ้ <laughs> เห็ดตะปูปล่อยสปอร์ ควันไงกลุ่มบัดนึงไปตำเพิ่นว่างั้นนะจ้าเห็ดตะปูแห้ง ปาดดีกว่าทรงสิหักง่ายโพด เป็นตาหักง่ายอยู่ก็ดอก ว้า ได้ถึงอันน้อยก็สร้างเถอะเนาะ เอ้ยเลยสิแก่แดด สิได้ใหญ่บ่เนี่ยสิบ่แก่แดดเบิดติ <laughs> แต่ละขาอยู่หม้องใด พอแล้วหาพอแล้ว จ้ะ ย่างมาทางนี้เอาได้อยู่ดอกเดียวนอกนั้นเพิ่นน้อยอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ก็อีกหม่องหนึ่งจ้าสายหนึ่ง จงดอกน้อยเพิ่นไว้คือกันจ้านี่ เพิ่นบ่ได้ใหญ่พร้อมกันบ่ได้เกิดพร้อมกันแม่จ้ะ ข้อยก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บเอาแต่ซุมใหญ่ๆก่อนเนาะ พี่น้องข่อยพาแวมาเบิ่ง ดงเห็ดแต่ดำดงที่ข่อยจงไว้ตั้งแต่โดนเติบแล้ว ว่ามันสามอาทิตย์กว่าแล้วบ่จ้านี่ ข่อยว่ามันเพิ่นสิได้น้ำฝนสิได้ใหญ่แล้วเบิ่ง ตายอย่างเขียด ตายหมดเอาโลดจ้ะพุ่นน่ะ ตายเบิดแล้วบ่ยังให้ข่อยได้เก็บดอกจุ่มจุ่มนี่กุ้มนี่ดงนี่จ้า หมดแอดแลดเลย เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าข่อยก็ทำใจไว้อยู่ข่อยก็ได้เว้าอยู่ดอกว่าทำใจเนาะพี่น้อง ก็ได้หลายแล้วล่ะแต่ว่า ก็เสียดายอยากได้ตื้มอีก <laughs> คันว่าสายนี่จงไว้ก็ได้ส่ำนี้พี่น้องแล้วเบิ่ง เบิ่งห้อยข่อยห้อยข่อยเก็บเพิ่น ตัดเพิ่นนี่เนี่ยจ้ะ ข่อยปกไว้แล้วแล้วบัดนี้อั่นโอ้ตาย ขาข่อยโทษทีจ้ะข่อยอั่นเพิ่นสอดใบไม้ขึ้นมาข่อยสิพาเบิ่งจ้ะแป๊บหนึ่งเด้อ ที่จริงข่อยตัดข่อยตัดลงสั้นกว่านี้จำกว่านี้เด้เนี่ย <laughs> บัดนี้เพิ่นเพิ่นอยากใหญ่เพิ่นอยากเกิดอีกเพิ่นพากันใหญ่ขึ้นมายาวขึ้นมาแหม พี่น้องจ๋า บัดทีนี้ยายแอ๋วสิบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งอีกเด้อจ้า สายสุดท้าย มีอยู่บ่หลายดอกจ้านี่ สายสุดท้ายของคลิปนี้จ้า จักยามใดข่อยสิได้เข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกบาดเนี่ย สิได้ท่าให้ ฝน ตกแห้งๆท่าให้เทวดาเหี่ยวแห้งๆหลายๆพุ่นล่ะค่ะ <laughs> จึงค่อยสิได้มาจอบอีก เทวดาบ่ทันได้ปวดเหี่ยว <laughs> เทวดาอันเหี่ยวอยู่ พี่น้องจ๋า ฮอดยามแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกสิได้พาหมู่เจ้าเบิ่งเห็ดที่ได้มื้อนี้ละจ้า ขนาดป่าป่าร้อนป่าแห้งก็ยังมีให้ได้เก็บได้เล็มอยู่ ก็ได้พูนกะตาน้อยข่อยโจโก้แม่นใส่กะตาใหญ่ก็สิได้ฮอดครึ่งกะตาพุ่นละจ้าเห็ดหนังไก่น่ะจ้าได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ข่อยเก็บเอาเห็ดถ่านนำสามดอกพี่น้องข่อยได้ยินเพิ่นว่าแกงแซ่บว่าซั่นก็บ่พอแกงดอกนั่นสามดอกหนึ่งจะข่อยสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินดอกค่ะ แล้วก็ได้เห็ดแต่ดำ น้อยหนึ่งแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนเก็บให้เบิ่งเพราะว่าพอกระเทินเข้าไปหาเก็บหาเล็มย่างกายหมู่เก่ากลุ่มเก่าที่เคยเก็บนะจ้า แล้วก็แต่ขาเหลือง มันปูตั้งว่าสองดอกพุ่นเด้ค่ะพุ่นน่ะ <laughs> บัดทีนี้ก็ฮอดยามที่แม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกสิได้ขอลาไปอีกคลิปหนึ่งแล้วเด้อ จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆที่พากันมาเบิ่งคลิปมาติดตามเป็นกำลังใจช่วยแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกๆช่องน้อยๆเว้าหลายๆ ขอให้สุขภาพดีสุผู้สุคนจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ